สบายดีทุกคนตอนนี้เฮามาฮอดเมืองเช้องแล้วเดี๋ยวเฮาจะพาทุกคนไปการเต้นนอนอยู่แคมน้ำอยู่หาดผาตึงเนาะเดี๋ยวน้ำมีเบิ่งเลยว่าเส้นทางไปนี่มันสิง,ง่ายสิยากจะไดนไปกันเลย ภาพบรรยากาศมีเขาอยู่ในื่งองขวดเดี๋ัวนะนี้มันกป็นน้ำลีดเลนคือเจ้าปอยน้ามาเรนเคลื่อน,นามาแมวชนมาเรียนรางนีง้นก็เป็นอูติดผูเลยเดีวนะี้ค่ายผาตั้ง ้เ่อยน้่นั่นหลายแห้งเลยาพูดบอลฮอนังอนังยูทูบเลยมันจะแยกออกเป็นสองสายเลยนี่สายแยกวตัวนั้นนั่งนไหลยแห้งเลยบ้นี่ย นี่ก็ออกฝีสายนึ่งตัวนึงห้าเมื่อกี้คือว่าน้าไหลาบางแหงน้อยสามารถเล่นได้ตัวนี้แนนต่ว่าบางอันหน้าไหลแหงไหลยาวอึดทัดบอน,นี้แม่นบอลอ่ะที่ว่าเพื่อนเอาไว้ให้สายแคมปิ้งนะตัวนี้ไปต่างเต้นต่างอย่างงอน นี่เหมนกับลัางสางเสียเป็น,นท่านบุตรีท่ททานเครืธอตางๆขบนตนโอ้รน้น้ำไหลแห้งกันโอ้งแงว่ิเออหรือว่ามันมันไปกินระจบกันวะ ม,ม,มึงเดินเขายางไปเบิรงนเด้อว่ามันสีนไหลโค้งไปหากันบอสเดี๋ยวดยวำไปเบิรงน่าจะน่าจะโค้งไปหาันตีนี่โอ้น่าจะโค้งไปหากันสุดนนี้แยกไปทางมันอยกแล้วกับโค้งมาที่ หมดแต่อบมึตางแช่มนอนนี่นี่น,นี่มาตั้งแช่มหนึ่งคักนี่กีนตีนพูเลยนี่ง่ายกว่าใสโอ้มาสวัสดีนี่เลยนูนเนี้ไปเห็นเนาะสวัสดีโอ้มาสวัดนนนนสวดีมาสวัสดีแบบนี้ แล้วก็มีเงียบไปตัวนี้อีกไปซอดกันครับตัวที่ปากเบื้องนันที่ว่าเขาอยู่เที่งขวานะตัวนั้คับนี่ตั้งแช่ม,มันยังก็คักขึ้นกันวน่าอีกเป็นอีกจุดหนึ่งเนาะตัวนี้ับสายแชมปิ้งมุม ที่ว่าเงียบสงบตัวเนี้ครักครับเนี่ย,บ,บ,อยบอลตางเส้นข้าวต่างเส้นนี่นี่วิ่งกงี้ยจินมที่นี่เราดมีหอยข้าเจ้ามาเด็ดกินมเลยคักคับ,คบอ่ะเดี๋ยวกลับไปบอลเขาอยู่ตูบเขาอยู่ เย็นด uh, uh, ีเลยเดี well ๋ยวนั้นกัมีสตูปปานะเขาจะส้นงานเริ่มออกมาหลายละมีรมมั่นกับมีตูมีลมมั่นลายนะ กลางเต้นแล้วบัดน,นี้ตะเวนกํนลาลัตงตกดินต่ว,ว่าันบางพูลิดพูลแล้วติเคอกะเริ่มพยอยเมือละหม่เจาแต่สองผวเมียเนะาะมางเต็นนอนอยู่ฮาดเลย บเฮปดะเฮ็ดอย่างกินนะ้นอนี้ต้มต้มมีมีผู้ประกองการนะต้มมีไว้กินบริซื้ีนักกินเข้ามาว่าอยู่นอกมันก็บ,บ่มี่ยังขายอะ่ะเราแรกว่าจะมาซื้อซีนมาเพี่ยงยูนี่ซอก์หันหน่อก็บ่มีเลยว่าเอาอย่างนี้น,น,น,บบน,นะ เอาใส่แกงมีกินตับเนี่นยากาศตอนกลางคืน,นมีเตี้ยนเดียวนอนโอ้เสียงน้ำตกนีย่ยเดี๋ยวโมเมน,นตน์โมเมนต์เสียงน้ำตกอะไรเนี่ยเสียงน้ำมันนอะไรน้ำไหล นามมันยันยินคำมาให้มันกันยินมะนม้ม ใหญ่กว่านองยาดีกหมดเลยโอ้โหหาเลยพ่อเนี่ยมั้งมันตัดๆเลยบอกที่นี่ว่าได้กินปิ้งชิ้นที่มันอ่ะถอกเื้อบนนี้อันนี้เื้อมาที่บ้านไงย่านมันบุญหรือแต่มันเน่ามันบุญเลยมาซอกเสื้อแถวนี้พระเจ้าบนมี้ ทัน,นี้เลยคุณได้อยู่ตัวเมืองอยู่ตัวเมืองเฟืองเลยออกไปไกลไม่ได้ออกไปเลยแก้ทารก่กอนกินกินนี่ไว้กินมีกองก้อน,นมาๆมาห่อนตาขกกนาดกินแล้วก็ไปอาบน้ำนอนเนาะโอ้หนาเย็ยนครับน้ำ

ลมผัดมุดคืนมุดคืนนี่หลอดลงจับเลยปามันเลยหลอดลมมุดคืนมุดคืนนี่หนาวหนาวอากาศนะโอ้หนาวเย็นคืนนอนนี่มุดคืนนี่นอนฟังเสียงน้ำ น้าไหล่ลงแขนคุณงอนพี่สาวหนีวเหนียวเหนีสวบัตสบัต แล้วนอนใกล้เด้ใกล้ตีนพูดผลหัดเย็น 打国、啊、的爱，嘿嘿嘿。